สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ อ่า อี พี นี้ก็เช่นเคยนะครับเนาะองค์ละห้าร้อยบาทนะครับนะวันนี้มีพระประกวดนะครับมาสองรายการท้าย อี พี เนาะเดี๋ยวรอรับชมกันได้เลยนะครับ อ่าเน้นย้ำกันทุก อี พี นะครับพี่ อ่าดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะถูกใจแล้วค่อยปิดไปนะครับเนาะ อ่ะไม่เสียเวลานะครับเริ่มเลยนะครับ รายการที่หนึ่งครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อหาหนึกนุ่มเลยนะครับพี่กายภาพนะครับโอ้โหดูครับเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยนะครับพี่อ่าเห็นไหมเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับอ่าเดี๋ยวลงกล้องให้ดูครับนี่ครับโอ้โหดูครับพี่ อ่ามีคราบไข่ด้วยนะครับพี่อ่าองค์นี้มีคราบไข่นะครับ กายภาพองค์นี้นะครับเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนนะพี่นะเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยเนาะอ่า นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ร่องรอยปินะครับเนาะอ่ารอยปินะครับ อ่านี่ครับเนื้อหนึกๆเลยนะพี่นะเนื้อหนึกนะครับองค์นี้ครับเนื้อหนึกนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับ อ่ารายการที่หนึ่งนะครับพี่รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับรายการที่สองครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะพี่นะเนื้ออันนี้น่าจะเป็นแบบโซนยุคต้นๆเลยเนาะเพราะอ่าพวกมดเม็ดกรวดนี่จะค่อนข้างเม็ดใหญ่เลยนะครับอ่า เนี่ยครับโอ้โหเม็ดกรวดมวลสารต่างๆชัดเจนเลยนะครับพี่เม็ดกรวดมวลสารต่างๆชัดเจนเลยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โห นี่ครับเนื้อเป็นเกล็ดเลยนะครับพี่ อ่าองค์นี้ครับออกโซนแห้งนะพี่น้ององค์นี้ออกโซนแห้งนะครับแตกลายงาด้วยนะครับพี่ อ่าออกโซนแห้งแตกลายงานะครับอ่านี่ครับเม็ดกรวดมวลสารต่างๆนะครับเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่ครับโอ้โหดูเม็ดกรวดเทาเนาะก็มีนะครับ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่สองนะครับพี่รายการที่สองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามครับองค์นี้ครับอ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพระประธานเนาะมีเส้นสีธนะด้วยนะครับ นี่ครับเนื้อออกแก่ตังอิ้วนะครับพี่เนื้อหานี่ออกแก่ตังอิ้วเลยนะครับผม อ่านี่ครับมีรอยยุบรอยย่นนะครับอ่าตามธรรมชาติเนาะอ่านี่ครับมีเส้นรองนั่งนะครับพี่เส้นรองนั่งเนาะ องค์พระนะครับออกโซนแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับพี่ขอบตัดนะครับมีรอยครูด ธรรมชาตินะครับ อ่านี่ครับยุบย่นตามขอบด้วยนะครับเนาะองค์นี้ยุบย่นตามขอบด้วยนะครับ นี่ครับ อื้อหือดูครับ อ่ารายการที่สามนะครับพี่รายการที่สามนะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่ครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับเนาะองค์นี้มีเส้นแซมสองเส้นเลยนะครับพี่ อ่าพุทธศิลป์ก็น่าจะเป็นเชียงแสนนะครับเนาะ อ่านี่ครับองค์พระมีคราบไขนะครับพี่องค์พระมีคราบไขแบบนี้เลยนะครับอ่า นี่ครับโอ้โหดูนะครับ คราบไข่อ่าขึ้นเป็นผลึกเลยนะครับพี่แล้วองค์นี้ครับมีเส้นแซมสองเส้นนะครับ อ่า เป็นพิมพ์เชียงแสนนะครับเนาะ โอ้โหนี่ครับพิมพ์คมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าองค์นี้ครับโอ้โหอ่ะ รายการที่สี่นะครับพี่รายการที่สี่ครับ ต่อไปครับรายการที่ห้าครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่อ่าองค์นี้มีการลงรักดำมาด้วยนะครับเนาะมีการลงรักดำมาด้วยนะครับเนื้อกายภาพนะครับออกค่อนข้างแห้งเลยนะครับพี่ อ่าองค์นี้ครับค่อนข้างแห้งอยู่เนาะอ่า นี่ครับรักก็แห้งเลยนะพี่นะรักนี่แห้งติดกับอ่าเนื้อพระเลยเนาะ อ่าเป็นรักดำนะครับนี่เม็ดกรวดมวลสารต่างๆเห็นชัดเจนเลยนะครับพี่ นี่ครับเห็นชัดเจนเลยนะครับอ่า อ่าพระสวยราคาหลักร้อยนะครับพี่ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ อ่าช้าอดหมดนะครับนะช้าอดหมดนะครับเนาะ อ่านี่ครับโอ้โหคราบหลักเก่าๆเลยครับรายการที่ห้านะครับพี่รายการที่ห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่หกครับ เอานี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เนื้อหนึกนุ่มนะครับมีคราบไข่ขึ้นเต็มเลยนะครับพี่คราบไข่นี่ขึ้นเต็มเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับมา เนี่ยครับดูครับคราบไข่ขึ้นเลยนะครับพี่เป็นผลึกเลยนะครับโอ้โห นี่ครับเนื้อหาวัดระฆังแบบเก่าเลยนะพี่นะ อ่านี่ครับขอบตัดนะครับโอ้โห ขูดครูดแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับด้านหลังครับโอ้โห อ่ารายการที่หกนะครับพี่รายการที่หกนะครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่านี่น่าจะออกไปทางพิมพ์ลุงพุทธเลยนะเนี่ยเนาะ อ่าเนื้อองค์นี้ครับแห้งมากเลยนะพี่นะแห้งแกร่งเลยครับโอ้โหสวยมากเลยครับ มานี่ครับ มีรอยยุบรอยย่นมวลสารชัดเจนเลยนะครับพี่ อ่ามวลสารชัดเจนแบบนี้ครับราคาหลักร้อยนะครับผม โอ้โหนี่ครับดูได้เลยนะครับพี่ อ่าองค์นี้น่าจะออกไปทางโซนแห้งเลยนะเนี่ยเนาะหลังเรียบนะครับพี่องค์นี้หลังเรียบนะครับ อ่านี่ครับ อ่ารายการที่เจ็ดนะครับนะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่แปดครับ เอานี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับอกวีนะครับเนาะอกวีครับมีการใช้งานมาพอสมควรนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่เนื้อเก่าๆเลยครับ อ่านี่ครับมีคราบไข่คราบลัก นะครับอ่ามีคราบไข่คราบลักเนาะ เนี่ยครับกายภาพก็เปลี่ยนแปลงชัดเจนยุบย่นหดชัดเจนเลยนะครับพี่ยุบย่นแบบหดชัดเจนเลยนะครับ อ่าส่วนด้านหลังนี่อาจจะเป็นหลังเรียบนะครับนะองค์นี้เป็นหลังเรียบเนาะ อ่ารายการที่แปดนะครับนะรายการที่แปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับพี่เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ องค์นี้ครับเนื้อก็แก่ตังอิ้วครับหลังกระดานนะครับพี่หลังกระดานแล้วก็อ่าคาบไข่ <coughs> อ่าคาบไข่องค์นี้ค่อนข้างอ่า ปกคลุมองค์พระเลยนะพี่นะคาบไข่เยอะๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ามวลสารก็เห็นชัดเจนนะครับเนี่ยอ่าเม็ดกรวดต่างๆนะครับเนาะ อ่าพิมพ์ปกโพนะครับพี่องค์นี้นะ อ่าจำหมายเลขให้ดีนะครับเนาะจำหมายเลขให้ดีแล้วก็เน้นย้ำกันนะครับพี่เอ่อ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใหม่นะครับเนาะที่เข้ามาปิดพระนะครับพี่รบกวนแจ้ง อี พี นะครับนะ อี พี นี่ก็จะอยู่ด้านล่างนะพี่นะ อี พี จะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็หมายเลของค์พระนะครับก็รอผมพูดในคลิปได้เลยนะครับ อ่า อ่านี่ครับองค์ที่เก้านะครับพี่องค์ที่เก้านะครับอ่ารายการที่เก้าครับพิมพ์ปกโพนะครับ ต่อไปครับ รายการที่สิบครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับพี่ อ่าพุทธศิลป์นี้ค่อนข้างล่ำนะครับอวบอิ่มอุดมสมบูรณ์เลยนะครับผมหลังก็จะเป็นหลังยุบยุบย่นย่นแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหคาบผมคาบไข่นี่มาเต็มเลยนะครับพี่คาบไข่นี่มาเต็มเลยนะครับอ่าเป็นพระเนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับพี่ นี่ครับพระสวยๆเก่าๆเลยนะครับ อ่านี่ครับ ส่วนด้านหลังครับ อ่า นี่ครับ โอ้โห รายการที่สิบนะครับผม รายการที่สิบนะครับ ต่อไปครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เอานี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ อ่า เนื้อหาหนึกนุ่มเนาะ มีการ อ่า ทาทองมาด้วยนะครับพี่ เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลนะครับนะ เพิ่มความเป็นสิริมงคลเนาะ การมีเลย ก็เลยมีการทาทองมานะครับเนาะ ทาทาง อ่า ทาทองปิดทองนะครับพี่ เนื้อองค์นี้ครับ หนึกนุ่มนะครับพี่ เนื้อองค์นี้หนึกนุ่มชัดเจนเลยนะครับ <coughs> เนี่ยครับ โอ้โห อ่า เนื้อนุ่มๆเลยนะครับผม อ่า นี่ครับ ด้านหลังก็มีร่องรอยธรรมชาตินะครับ มีการเนี่ยทาทองมาด้วยเนาะ รายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับ รายการที่สิบสองครับ อ่า องค์นี้ครับ อ่า เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ พี่ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ อ่า พิมพ์เกศบัวตูมวัดระฆังนะครับเนาะ อ่า คราบไข่ขึ้นเต็มเลยนะครับ พี่ คราบไข่องค์นี้ขึ้นเต็มเลยนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห อ่า ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า นี่ครับ โอ้โห ดูมวลสารเนาะ อ่า รายการที่สิบสองนะครับ ต่อไปครับ รายการที่สิบสามครับ อ่า องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ อ่า เจดีย์วัดระฆังนะครับ พี่มีคราบลักเก่าด้วยเนาะ อ่า นี่ครับ มีคราบลักเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ คราบลักเก่านะครับพี่ อ่า มวลสารซุ้มกอชัดเจนนะครับ อ่า ด้านหลังครับ คราบลักเก่าๆเลยครับ นี่ครับ โอ้โห อ่า ตรงนี้ครับ รายการที่สิบสามนะครับ ต่อไปครับ รายการที่สิบสี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะ อ่า อกวีครับ มีเส้นกรอบกระจกนะครับ องค์นี้ลงรักปิดทองนะครับนะ องค์ลงรักปิดทอง แล้วก็หลังเรียบมีร่องรอยการแตกลายด้วยนะครับ อ่า หลังเรียบมีร่องรอยการแตกลายนะครับ เนี่ยครับโอ้โหดูคราบลักเก่าๆเลยนะครับพี่ นี่จะออกอ่าลักออกแดงๆหน่อยนะครับนะองค์นี้ลักจะออกแดง อ่าองค์นี้มีมวลสารเม็ดแร่เนี่ยครับสีเงินเนาะแร่เหล็กนะครับนี่เห็นไหม เงินเงินเงาเงานะครับพี่เงินเงินเงาเงานะครับโอ้โห งามงามเลยนะครับพี่งามงามเลยเนาะ อ่ะด้านหลังนะครับ อ่าด้านหลังก็มีเห็นแร่เงินด้วยนะครับพี่ อ่า รายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปครับรายการที่สิบห้าครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าเหมือนจะมีเส้นสีธนะด้วยนะครับพี่เนี่ยเนาะแต่คือเนื้อพระนี่ผ่านกาลเวลามานะครับพี่ อ่าทำให้เนื้อเนี่ยครับดูแบบโอ้โห เห็นไหมเนื้อหายออกไปนี่มวลสารผุดขึ้นมาเลยนะครับเนาะ อ่า นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ เห็นไหมครับ กายภาพนี่เปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยนะครับมีการหดยุบย่นนะครับอ่าหดยุบหดย่นนะครับพี่ อ่านี่ครับด้านหลังครับโอ้โหนี่ครับ ไม่ธรรมดาเลยครับพี่เนื้อเก่าๆพระบ้านๆเลยนะครับเนาะเนี่ยครับ บ้านๆแบบมีการใช้งานมาแบบบ้านๆเลยครับรายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับตรงนี้จะมีเห็นเส้นสังคติพาดผ่านตรงกลางหน้าอกองค์พระด้วยเนาะแล้วก็มีเส้นกรอบกระจกนะครับอ่า ส่วนด้านหลังครับพี่เอ่อเป็นหลังกาบหมากนะครับเนาะหลังกาบหมากนะครับ นี่ครับเนื้อแกร่งๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โห นี่ครับมวลสารชัดเจนครับมวลสารเป็นก้อนๆเม็ดๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับหลังกาบหมากเนาะอ่าหลังกาบหมากนะครับ อ่ารายการที่อ่าสิบหกนะครับพี่รายการที่สิบหกนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับ อ่านี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เอ่อเจดีเล็กนะครับอ่าเนื้อเก่าๆเลยนะครับ อ่าด้านหลังมีการปิดทองมาด้วยนะครับเนาะด้านหลังมีการปิดทองมานะครับ อ่า นี่ครับเกตเอ่อพิมพ์เจดีเล็กเกตโยนะครับมีตุ้มกลมๆตรงกลางด้วยนะครับอ่า นี่ครับมวลสารซุ้มกอก็มีนะครับ เม็ดกรวดดำเนาะ อ่าชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าด้านหลังครับนี่ครับโอ้โหทาทองทาทองมาเลยนะครับ อ่ารายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับอ่าพิมพ์ลุงพุทธเนื้อหานะครับจะออกไปทางนึกแกลงเลยแล้วด้านหลังครับนี่มีร่องรอยการแตกลายแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับเม็ดกรวดเนี่ยเห็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับอ่า คือเม็ดกรวด นะครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ท่านสมเด็จโตนะครับ ได้นำมาผสมมวลสารในการสร้างพระสมเด็จนะครับอ่า พิมพ์ลุงพุทธนะครับแล้วองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับอ่า นี่ครับขอบตัดครุดครูดแบบนี้เลยนะครับผม อ่าหลังก็เป็นหลังเรียบนะอ่า แตกลายเห็นเป็นเส้นๆเนาะอ่ารายการที่สิบแปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นบางขุนพรหมนะครับที่ถักเชือกมาด้วยนะครับ อ่าขออภัยครับถักลวดนะครับอ่าด้านหลังมีตาปั๊มวัดใหม่อมตะรสด้วยนะครับผม อ่านี่ครับอันนี้คือเลี่ยม ย้อนยุคนะพี่นะเลี่ยมเก่าย้อนยุคนะครับอ่าถักเชือกเนาะ เนี่ยครับเอาขออภัยครับถักลวดนะครับ <coughs> อ่ามีคราบกุนะครับพี่องค์นี้มีคราบกุเนาะอ่า นี่ครับโอ้โห ด้านหลังก็มีตาปั๊มนะครับผมด้านหลังมีตาปั๊มนะครับ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบครับ <coughs> อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับที่ถักลวดมาอีกหนึ่งองค์นะครับด้านหลังมีตาปั๊มวัดใหม่อมตะรสด้วยเนาะอ่า อ่านี่ครับโอ้โหดูครับมีคราบกุแบบนี้เลยนะครับ อ่า ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้ครับบางขุนพรหม อ่าถักลวดย้อนยุคนะพี่นะถักลวดย้อนยุคแล้วด้านหลังมีตาปั๊มวัดใหม่อมตะรสด้วยนะครับ ด้านหลังมีตาปั๊มวัดใหม่อมตะรสด้วยนะครับองค์นี้ครับค่อนข้างเก็บสภาพดีเลยเนาะ อ่ะรายการที่ยี่สิบครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ อ่านี่ครับบางขุนพรหมถักลวดอีกหนึ่งองค์นะครับอ่าด้านหลังก็มีตาปั๊มนะครับติดสวยคมแบบนี้เลยนะครับผม ติดสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ตาปั๊มเนาะ อ่าองค์พระก็จะมีคราบกุนะครับพี่ อ่าองค์พระก็จะมีคราบกุเนาะเป็นชุดบางขุนพรหมนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหสวยมากเลย อ่านี่ก็เป็นกุใหม่นะพี่นะ อ่า ที่แตกปีเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับพี่คือท่านสมเด็จโตนะครับเนาะได้สร้างนะครับพี่แล้วก็ ถูกบรรจุกรุนะครับนะคือจะมีกุเก่าและกุใหม่นะครับกุใหม่ก็จะแตกปี สองพันห้าร้อย นะครับพี่เพราะว่าเขาทนการเอ่อพวกหัวขโมยเนาะที่ชอบมาตกพระไม่ไหวนะพี่นะเขาก็เลยทำการเปิดกุนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับพี่แล้วก็จะมีตาปั๊มนะครับวัดใหม่อมตะรสแบบนี้นะครับอ่ารายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อไปครับรายการที่ ยี่สิบสอง ครับอ่านี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ปิดทองล่องชาตินะครับลุงรักปิดทองนะครับแบบนี้เลย อ่าเพิ่มความเข้มขลังแบบนี้เลยนะครับพี่โอ้โหดูครับสวยมากๆเลยนะครับ อ่านี่ครับมีทั้งปิดทองลงรักมาสวยๆครับเลี่ยมกรอบพร้อมกรอบเลยนะครับพี่เอาไปพร้อมกรอบเลยนะครับนะ นี่ครับพร้อมกรอบ อ่ะรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามครับ อ่าอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ลงอ่าปิดทองล่องชาติเนาะพิมพ์ใหญ่ปิดทองล่องชาติพร้อมกรอบนะครับ อ่านี่ครับเนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับพี่อันนี้ก็เป็นการถนอมเนื้อพระอีกอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็เพิ่มความเป็นสิริมงคลนะครับพี่ นะครับการปิดทองล่องชาตินะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหดูครับ อ่า ดูด้านหลังครับ ดูครับ อ่าครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมยี่สิบสามนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ อ่าตรงนี้ครับ เป็นพิมพ์เอ่อ น่าจะเป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนูนะครับเนี่ยผมเห็นมีขีดขีดอยู่นะครับเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับมีขีดขีดอยู่เห็นไหมครับพี่ ขีดขีดจะอยู่ประมาณตรงนี้นะอ่ากรอบพอดีกรอบบังมองยากนิดนึงนะครับ อ่ะเป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนูนะครับ แตกลายนะครับเนื้อแตกลายเนาะ โอ้โหนี่ครับอันนี้ก็พร้อมกรอบเนาะ อ่าอันนี้น่าจะเป็นหลังกระดานนะครับพี่หลังกระดานนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปครับพระประกวดนะครับ อ่าเป็นพระประกวดของผมเองนะครับเนาะ อ่านี่ครับให้ดูก่อนนะครับพี่อันนี้เป็นขนาดพอๆกับ เอ สี่ เลยนะครับอ่าเนี่ยครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ <coughs> นี่ครับ ก็ชนีสมบัติฉบับนี้นะครับอ่านี่มาแสดงว่าพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตารามจังหวัดกรุงเทพนะครับ อันนี้ครับรายการที่สองหนึ่งศูนย์นะครับ นี่ครับอ่าสองหนึ่งศูนย์นะครับ ได้รับรางวัลที่หนึ่งนี่ครับกรรมสิทธิ์ของนี่ครับของผมนะครับอ่า นี่ประกวดเมื่อปีที่แล้วนะครับอ่าใกล้ๆบ้านผมเองนะครับนี่ที่พิษณุโลกนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับอ่า นี่ครับ แขวนได้ด้วยนะพี่นะตั้งโชว์ก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนิมนต์ดูพระดีกว่านะครับ อ่านี่ครับเอาไปประกวดมาพระของผมเองนะครับ เพราะว่าก็เก็บไว้ตรงไหนไม่รู้นะพี่นะพอดีเพิ่งหาเจอนะครับ ก็มีหลายองค์อยู่นะครับ อ่านี่ครับ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะองค์เดียวกันนะพี่นะพระกับอันเนี้ย อ่า ในรูปนะครับ นี่ครับโอ้โห อันนี้คือผ่านตากรรมการแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเนื้อหาดีมากเลยนะครับพี่เนื้อหาดีแบบนี้นะครับ นี่ครับขอบตัดนะครับองค์นี้เหมือนจะมีคราบลักด้วยนะครับอ๋อมีคราบลักด้วยนะครับ <coughs> อ่านี่ครับด้านหลังก็มวลสารเม็ด ผงที่เท่าเวลาเม็ดฟ้าซุ้มก่อนะครับมีชัดเจน รายการที่ยี่สิบห้านะครับพี่พระประกวดนะครับอันนี้ครับอ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะพี่นะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพระของผมเองเลยนะครับเอาไปประกวดมานะครับ <coughs> อ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนาะแล้วพร้อม เนี่ยครับถ่ายรูปองค์ใหญ่นะครับยังสวยเลยนะครับพี่พร้อมนี่เลยเนี่ยครับ อ่าที่เห็นกันไปแล้วเนาะคือพร้อม เนี่ยครับ เห็นไหมสวยมากเลยนะครับพี่สวยมากเลยนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยครับอ่า ยี่สิบห้านะครับรายการที่ยี่สิบห้าอ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับพี่ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ ให้ดูรูปก่อนนะครับว่าความสวยงามองค์นี้ครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าฉ่ำน้ำมันตังอิ้วอย่างมากเลยนะครับ เนี่ยครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าพิมพ์ใหญ่แบบเนื้อฉ่ำตังอิ้วเลยนะครับ <coughs> นี่ครับอ่านี่ครับ อ่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ มารายการที่หนึ่งสองศูนย์นะครับมาหนึ่งสองศูนย์ อ่าประเภทเบญจภาคีได้รับรางวัลที่หนึ่งครับกรรมสิทธิ์ของคุณปฏิภาณปฏิภาณรังสีก็คือชื่อผมเนาะ อ่านี่ครับอันนี้ประกวดที่นนทบุรีนะครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับอ่า ก็เดี๋ยวมาดูองค์พระดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวนี้หมุนองค์พระออกมาดูกันใกล้ๆเลยนะพี่นะเบิ่งกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่แก่ตังอิ้วนะครับพี่เนี่ยครับ อ่าเนื้อเก่าถึงยุคแน่นอนนะครับพี่เนื้อเก่าถึงยุคแน่นอนนะครับ อ่านี่ก็ผ่านตากรรมการแล้วเรียบร้อยนะครับพี่ผ่านตากรรมการเรียบร้อยแล้วนะครับได้ติดรางวัลได้ที่หนึ่งเลยนะครับพี่ อ่าไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งรอด้วยนะครับ อ่าอุ่นใจสบายใจแน่นอนครับพี่องค์นี้ครับโอ้โหดูครับ เห็นไหมครับเนี่ยมวลสารวัดระฆังทั้งนั้นเลยนะครับ อ่านี่ครับนี่เห็นไหม เป็นเม็ดเป็นก้อนเลยนะครับผงวิเศษเนาะ อ่าด้านหลังครับ โอ้โหดูนะครับพี่พี่ อ่าองค์นี้ครับรายการที่ ยี่สิบหกนะครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับคือได้ทั้งกรอบรูปใหญ่แบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าได้กรอบรูปใบใหญ่นะครับพี่คือตั้งโชว์แขวนโชว์สวยได้เลยนะครับผมมั่นใจเลยว่าถ้าไปแขวนไว้หน้าบ้านนะพี่นะแขกไปใครมานะครับโอ้โหต้องขอดูแน่นอนเลยแบบนี้นะครับสวยแบบนี้นะครับอ่า ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ